คำนางป้ายแดงสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะนานจะพามาเยี่ยมชมในส่วนของรุ่นรถมิราจนะคะ ซึ่งเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่เป็นรุ่นประหยัดน้ำมันนะคะของเรานะคะ ก็จอดข้างๆนางนี่เองนะคะ เพิ่งลงเทรลเลอร์มาใหม่ๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นสีค่ะสีฟ้านะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเตรียมที่จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็นแบบเดิมๆเลยนะคะเผื่อคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ไม่สะดวกมาดูรถที่โชว์รูมก็ดูผ่านช่องทางนี้ได้นะคะ ตามมาชมกันเลยค่ะ มาค่ะ มาชมในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะคะ รุ่นที่คุณลูกค้าชมอยู่นะคะ เป็นรุ่นมิราจ Active CVT เกียร์ออโต้ปี 2024 นะคะ เป็นน้องสีฟ้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ นานๆจะได้เจอน้องสีฟ้าทีค่ะ เลยต้องจับหยิบยกมารีวิวด้วยนะคะ มาชมในส่วนของด้านหน้าก่อนนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยลายเส้นโครเมียมให้ด้วยนะคะ กันชนด้านหน้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ จะเป็นสีเดียวกันที่มากับรุ่นรถให้เลยนะคะ แล้วก็ตัว C นะคะ จะเป็นตัวโครเมียมให้ค่ะ ไฟหน้าค่ะเป็น ฮาโลเจนให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างค่ะล้อจะเป็นล้อเดิมๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะจากโรงงานเลยนะคะ เป็นล้อกระทะฝาครอบนะคะ ขนาด 14 นิ้วค่ะ รหัสยางนะคะอยู่ที่ 165/65R14 นะคะ รุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่มาให้ด้วยนะคะ จะเป็นป้อมยางฉุกเฉินให้กับคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้าให้ค่ะ มีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนก็ติดตั้งในส่วนของกันสาดให้ด้วยค่ะ มือเปิดนะคะจะเป็นสีเดียวกันที่มากับรุ่นรถให้นะคะสปอยเลอร์หลังนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ให้นะคะ มีระบบไล่ฝ้าให้ด้วยนะคะ ไฟท้ายค่ะ คุณลูกค้าค่ะเป็น LED ให้นะคะ มีแผ่นสะท้อนแสงให้ด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนรุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าสนใจในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะคะ 2 จุดให้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ โอเคค่ะ มาชมในส่วนของด้านในนะคะ ภายในนะคะตกแต่งด้วย piano black นะคะ แล้วก็ carbon print ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ส่วนวัสดุหุ้มเบาะนะคะ จะเป็นเบาะผ้าให้นะคะ เดินได้ด้วยสีดำให้ค่ะ เบาะปรับเป็นแบบปรับ manual ให้นะคะกุญแจจะมีให้ด้วยกัน 2 ชิ้นนะคะ ตัวหนึ่งจะเป็นตัวรีโมทนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นตัวดอกสำรองให้นะคะพวงมาลัยก็เป็น multifunction ค่ะ ด้านซ้ายมือจะเป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงให้นะคะ ด้านล่างคุณลูกค้าก็เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ผ่านที่พวงมาลัยได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นมาตรวัดแสดงจอการขับขี่นะคะ เนี่ยค่ะคุณลูกค้า ก็ดูง่ายสบายตาแล้วก็ชัดเจนค่ะ มาฝั่งด้านขวามือนะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มในส่วนของป้องกันการลื่นไถลนะคะ หรือระบบเสถียรภาพการทรงตัวค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าให้นะคะ มาดูในส่วนของความเพลิดเพลินนะคะ ก็จะเป็น หน้าจอทัชสกรีนค่ะ ขนาด 7 นิ้วค่ะ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ MirrorLink นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้เช่นกันนะคะ แอร์เป็นแอร์ธรรมดานะคะ ปรับมือนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นช่องจ่ายกระแสไฟ DC 12 โวลต์ให้นะคะ แล้วก็ Auto Stop and Go ให้ค่ะ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดทุกครั้งที่สตาร์ทนะคะ ตัวนี้ก็เวลาเราขับรถนะคะ อยู่แยกไฟแดงหรือว่าจอดแช่ไว้นะคะ เครื่องมันจะดับนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ใช้ก็ปิดได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเชื่อมต่อ MirrorLink นะคะ หรือว่าเสียบสายชาร์จแบตเตอรี่ได้เช่นกันนะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT นะคะ ลื่นไหลง่ายนะคะ สะดวก แล้วก็ช่วยเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะ ในส่วนของรุ่นมิราจของเรานะคะ ประหยัดน้ำมันได้สูงสุดที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรด้วยนะคะ เป็นรถในกลุ่มของ Eco Car ค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ค่ะในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน DOHC ไมเวท 1.2 ลิตร 78 แรงม้านะคะ ที่ 6,000 รอบต่อนาทีค่ะ แรงบิดสูงสุดนะคะ อยู่ที่ 100 นิวตันเมตรค่ะ ที่ 4,000 รอบต่อนาทีค่ะ ส่วนเกียร์นะคะ จะเป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ให้ค่ะ ควบคุมการทำงานด้วยระบบ อิเล็กทรอนิกส์นะคะ จะช่วยเรื่องของการเปลี่ยนเกียร์นะคะ เป็นไปอย่างนุ่มนวลแล้วก็ช่วยเรื่องของการประหยัดน้ำมันให้ด้วยนะคะ รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดนะคะ คุณลูกค้าขาอยู่ที่ 4.4 เมตรนะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบการสั่นสะเทือนนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบ อิสระ MacPherson strut coil spring นะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็น torsion beam ให้ค่ะ ระบบเบรกนะคะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกแบบมีช่องระบายความร้อนค่ะ ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกให้นะคะ ชนิดของเชื้อเพลิงนะคะ ก็จะเป็นเบนซิน 9195 แก๊สโซฮอล์ E10 E20 ให้ค่ะ บรรจุถังน้ำมันได้สูงสุดที่ 35 ลิตรค่ะ คุณลูกค้าค่ะ
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่นางพาเยี่ยมชมรอบๆตัวรถของมิราจ Active CVT ปี 2024 น้องสีฟ้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาชมในส่วนของโปรโมชั่นท้ายคลิปกันต่อเลยนะคะ ราคาค่าตัวค่าดองน้องเขานะคะ ค่าตัวไม่แพงเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อยู่ที่ 509,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน 6 สีนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีฟ้านะคะ ที่จอดข้างๆนางนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของสีเทา สีดำ สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีขาวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับลูกค้ามิตซูอุบลออโตโมบิลของเรานะคะ มีโปรโมชั่นรับรถที่0 บาทนะคะ ผ่อนค่างวดก็ถูกมากๆเลยนะคะ ถูกมากๆที่ 6,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ หรือคุณลูกค้าจะสนใจในส่วนของโปรโมชั่นเด็ดนะคะ ในส่วนของชุดแต่งนะคะ เหมือนคันก่อนที่นางรีวิวไปแล้วนะคะ ก็มีในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของแม็กนะคะ นางก็มีแคมเปญให้เช่นกันนะคะ หรือคุณลูกค้าจะสนใจในส่วนของโปรโมชั่น เช่นเดียวกับคันนี้นะคะ เป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0%ค่ะ ผ่อนที่ 48 งวดนะคะ ออกรถง่ายค่ะ ได้ทุกอาชีพนะคะ ชัดเจนอนุมัติไวค่ะ มีบริการเซ็นสัญญาถึงที่แล้วก็ส่งรถให้ถึงบ้านด้วยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจในส่วนของโปรโมชั่นเด็ดๆ เหมือนกับคุณลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็ inbox ทักทายหาเซลล์นางได้นะคะ ที่เบอร์ 097-197-9915 ค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถมิตซูป้ายแดง อย่าลืมคิดถึงมิตซูอุบลของเราด้วยนะคะ สุดท้ายไม่ท้ายสุดค่ะคุณลูกค้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้นางด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ นางต้องขอจบพาเยี่ยมชมรถใหม่นะคะ ถึงที่โชว์รูมไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ